สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดธุรกิจร้านเสื้อผ้าผ้าขาวม้าแอนภัททิราภรรยาของชาคริตที่เปิดบูธขายตามห้างสรรพสินค้าเพื่อช่วยสามีหารายได้เสริมเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หนุ่มชาคริตนั้นก็ได้อพยพพาครอบครัวโดยมีภรรยาสาวแอนและลูกชายน้องโพไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยาหลังสังคมเจอวิกฤตโควิดระบาดอย่างหนักและล่าสุดชาคริตแอนภัททิรานั้นก็ไม่อายทำกินสร้างอาชีพใหม่ขายน้ำพริกกะปิเขยจันสู้วิกฤตที่กำลังไปได้ด้วยดีและล่าสุดสาวแอนก็ไม่อายทำกินทำทุกอย่างที่ได้เงินล่าสุดเปิดร้านขายเสื้อผ้าผ้าขาวม้าไม่สนแม้เป็นภรรยาชาคริตแย้มนามโดยงานนี้สาวแอนได้โพสต์ระบุข้อความลงบนอินสตาแกรมว่าอ้อนพ่อหน่อยพ่อให้กำลังใจทุกธุรกิจของแม่เสมอกางเกงเด็กแม่ขาย250 บาทกางเกงผู้ใหญ่แม่ขาย290 บาทเสื้อยืดเด็ก200 บาทพรุ่งนี้ไปอุดหนุนบักโพอีกนะที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ติดตามและอุดหนุนกันเยอะๆนะครับในขณะที่หนุ่มชาคริตก็ได้โพสต์ว่าเปิดบูธวันแรกเป็นกำลังใจให้พี่โพและแม่แอนกันนะครับไปอุดหนุนกันได้เลยที่ชั้น1เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลียบทางด่วนรามอินทรางานนี้มีจนถึงวันอาทิตย์ที่18ตุลาคมนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเวียนมาทักทายกันนะครับแฮชแท็กผ้าขาวม้าแฮชแท็กบักโพผ้าขาวม้าแฮชแท็กผ้าขาวม้าบักโพแฮชแท็กบักโพแล้ววันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านมาชมธุรกิจร้านเสื้อผ้าขาวม้าของแม่แอนภัททิราภรรยาของชาคริตที่เปิดบูธขายตามห้างสรรพสินค้าโดยสาวแอนภัททิราก็ไม่ได้ขายแค่เสื้อผ้าเพียงเท่านั้นแต่ยังได้ขายหน้ากากอนามัยและหมวกที่ทำจากผ้าขาวม้าอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ